คุณลองกินดูไหม
No.
No. <laughs> โอเค No no สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้หลาจะพาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาลองกินผลไม้แปลกนะ อันนี้เป็นลำไยคริสตัลนะคะ พี่น้องคะไม่แน่ใจว่าหลายๆ คนเคยเห็นแล้วก็เคยลองกินยังนะคะ อันนี้หลาสั่งมาค่ะหนึ่งกิโลสามร้อยนิดๆนะคะ พี่น้องจ๋า นี่เป็นผลไม้แปลกนะ เปลือกเขาอ่ะจะมีความคล้ายอ่ามังคุดนะคะ ดูนะ เปลือกมันจะเป็นแข็งๆนะ แต่ว่ามันปอกง่าย ฟังเสียงนะคะ อืม อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะ นี่ ผลของเขาจะมีอยู่สองสีนะคะ มีสีเขียวแล้วก็สีม่วง ของหลาที่หลาสั่งมาเนี่ย อ่า วันแรกเนี่ยที่เปิดมามันจะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็สามวันแล้วกว่าหลาจะมากินนะคะ ดู เนื้อของเขา เนื้อหนา เนื้อแน่น แล้วก็กลิ่นก็จะเป็นลิ้นจี่ บวกลำไย มีทุเรียนนิดๆกลิ่นประมาณนี้นะ อืม กรอบ เนื้อแน่นมาก หวาน อืมข้อมูลรายละเอียดอาจจะว่าชัดชัดเจนปานใดนะคะ แต่ว่าที่ที่เราไปอ่านมาคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ ให้ความรู้สึกต่างกับต่างกับลำไยบ้านเรานะ อืม แซ่บดีจ้ะ บ่ผิดหวัง เนื้อมันแน่น เนื้อแน่นแห้ง เวลาหย่ำกับกรุบกรุบปัดปัดอืมอืม
Oh. Oh.
นี่พี่น้อง มานี่ลูกมา มาหามาม่ามา มาเร็ว มาไหม มานี่สวัสดีครับยัง สวัสดีครับเดี๋ยว ผม
หอม
อืมผม <laughs> ผมหม่าม้าเอง น้องยูค่ะพี่น้อง ลูกไส้ ลำไยลูกลำไย คุณลองกินดูไหม
No.
No. <laughs> โอเค No no อืมอ่ะมาม่าขยับให้อืม มีลูกกับชิยางสิละจ้ะ นั่นไงป้าป้ามาแล้วนะ
Hey.
เฮ้ยไปทักทายป้าป้าเฮ้ยไปไปหาป้าป้าไป เอายืน เม็ดมัน ปลูกเลยบาบู ป้ามาลองกินอันนี้มาให้ลองกินลูกหนึ่ง ลำไยคริสตัล ไม่อยู่
ลำไยอะไรนะ
คริสตัลไม่อยู่ข้างหลัง
กิดสั้น
คริสตัล
กิดสั้นหรือคิดยาว กิดตั้น
เป็นตบ จักบาทเนาะ
ลำ ลำไยกิดตั้น
อืม ลองชิมดู
ทำไมลูกมันเหมือนใกล้ๆลิ้นจี่อุ้ยมันลูก
เนื้อก็มันเป็นลำไยแบบออกลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไง
รสชาติไม่คุ้นเคยเลย
เอามันกับมันก็ไม่คุ้นเคยไงของแปลกผลไม้แปลกไง เกิดมาทั้งทีต้องกินไง
อร่อยดีนะ
เนื้อมันเยอะนะ
อืม
แต่ว่าเนื้อมันไม่ได้ฉ่ำคือลำไยบ้านเขาเด้
เนื้อมันแน่นๆดี
อืมเนื้อมันแน่นกรุบกรุบ อืม ลองลองกันนะคะ อืม ก็หลามานั่งใส่ปากแกงจีละล่างทำความสะอาดแช่น้ำยาที่ล้างผักผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยกาวปากกัดนะพี่น้อง อืม ความรู้สึกมันก็ต่างกับลำไยบ้านเราเลยอะค่ะ กลิ่นคล้ายๆรสคล้ายๆนิดๆไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ถึง โลละสามร้อยกว่าผลได้พี่น้อง เนื้อมันกรุบมาก เอาใครยังไม่เคยลองนะคะ ก็แนะนำนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเกิดมาทั้งที่กันลองซะ ว่าสิบอกกับเขารู้เรื่องนะพี่น้องนะนี่แหละคือว่าผลไม้แปลกนะตามท้องตลาดเนี่ย ยังไม่เห็นมีวางขายนะคะในออนไลน์จะมีเด้อค่ะเด้อเมล็ดพันธุ์เหมือนกันนะคะต้นพันธุ์มันอ่ะเออมันจะมีสีเม็ดอ่าลูกมันจะมีสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะแต่ว่าที่เห็นเกลื่อนก็จะเป็นสีม่วงซะส่วนใหญ่นะคะเอาก็ลองดูเด้อพี่น้องเด้อเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า